ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคน เอฟซีทุกคนนะครับ ที่คึดฮอดทุกคนนะครับนะ ขอบคุณที่เพิ่นติดตามให้กำลังใจนะครับ คลิปที่แล้วถ้าพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำท่วมท่งไฮ่ท่งนา ท่วมน้ำพองหนุน เปิดน้ำมาลึงมึงพืชลงมาเนาะ ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ เพราะว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จักหน่อยจักหลายทางใดก็บ่ฮู้นะ เพิ่นระบายน้ำลงมาบักแฮงเลยตอนนี้นะ จนท่วมปั๊ม ปั๊มเปิ้มจนสิท่วมหมดแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ปั๊มสูบน้ำต่างๆ หนุนขึ้นท่วมฮอดนา ฮอดไฮ่ฮอดนาเบิดตัวนี้นะ แต่พี่น้องติดตามคลิปก็เห็นนะครับเนาะ น้ำท่วมทุ่งนาจนบ่แห้งนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็เลยสิไปติดตามเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์หลายปานใด น้อยหลายปานใดก็สิหิวกันเนาะครับเนาะ เขาเจ้าคือระบายน้ำลงมาหลายแท้ หรือว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นล้น ล้นเหลือบ่ น้ำหลายบ่นะครับเนาะ เพราะช่วงนั้นฝนมันตกนะครับพี่น้อง ช่วงวัน 3-4 มื้อให้หลังเข้ามาเนี่ย กลางคืนเบิดคืนจนสอดแจ้ง กลางเว็นก็คือจะตกบึ้มบึ้มบึ้มมาแบบมืดฟ้ามัวดินนะครับ แต่ว่า โอ้ ฝนตก คิดว่าน้ำเขื่อนต้องหลาย พอไปเบิ่งน้ำพอง โอ้ น้ำพองขึ้นนะครับ ฝั่งพองหลายๆ หม่องสุดเลยครับ เพราะว่าเขาจะเปิดน้ำมาหลาย น้ำมันไหลแฮงเห็นบ่ หมุนติ้วติ้วเลยครับ หมุนติ้วติ้วเลย เอ้า มื้อนี้ต้องไปพิสูจน์นำกันว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้น น้อยหลายส่ำใดนะครับ ถึงได้ระบายแบบเขื่อน จึงได้ระบายแฮง น้ำลงมาแฮงแน่เนาะ บ่ฮู้ว่าน้ำน้อยน้ำหลาย บ่ได้มาเบิ่งเด้ครับเนี่ย มื้อนี้ล่ะครับ ไปเบิ่งนำกันพร้อมกันเลยนะครับ ครับ Winya พาเที่ยวเป็นแบบนี้ ไปเห็นนำกันกับพี่น้องเลย เป็นจั่งใดก็เจอเหตุการณ์แบบนั้นเลยนะครับนะ นะครับ ไป เข้าไปเขื่อนอุบลรัตน์เลยนะครับ วิธีการเข้าเขื่อนก็บอกเพิ่นว่าเข้าไปชมเขื่อน ส่ำนั้นแหละนะครับ เพิ่นก็ยื่นบัตรให้เฮาปั๊บโลด บ่ยากนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ เข้าไปแล้ว เขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละนะครับ ไปรับบัตรจะเข้ากัน ขอบคุณครับ นะครับ รับบัตรเลยนะครับ นะ รับบัตรรับเพิ่นครับ นั่นเรียนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มารับบัตรกับเพิ่นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนเฮาสิเข้า เฮาก็ต้องรับบัตรก่อนนะครับเนาะ รับบัตรเข้าไปเพื่อไป เป็นการผ่านเข้าไปเนาะ มีใบผ่านเข้าไป ก็บ่ได้เสียตังค์นะครับ เข้ามาชมฟรีนะครับ ก็ถือว่าเพิ่นเปิดให้พี่น้องประชาชนเข้ามาชมเขื่อน มันก็ดีนะครับ ก็ดีนะครับ คือการเปิดโอกาสให้คนจากที่เขามาชม คนต่างจังหวัดหรือมาจากไกลๆ เขาเจ้าอยากมาชมเขื่อน Winya ไปหลายๆ เขื่อนนะครับ เสียค่าธรรมเนียมด้วยครับ เสียค่าธรรมเนียมนะ หลายๆ เขื่อนนะครับ ก็บ่บอกว่าเป็นเขื่อนไสนะครับเนาะ เสียค่าธรรมเนียมเข้าไปไหมนะครับ ค่าจอดรถ ค่ารถคันละ 30 คนกี่คนแบบนี้ครับ ผมว่าน่าสิเปิด คือเขื่อนอุบลรัตน์เฮานี่เข้ามาโดยที่ไม่ต้องเสียค่าอะไรนะครับ คือให้คนเขามาชมความสวยงามบรรยากาศของเขื่อนเนาะ Winya ว่ามันก็สิดีที่สุดแหละนะครับ มื้อนี้ถ่ายคลิปวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย 7 ดิ ฮะ
8
นะครับ วันนี้นะครับ ถ่ายคลิปวันที่ 8 เนาะ นะครับ ก็เป็นสิ่งดี เพราะว่าสิให้พี่น้องได้เห็นนำว่าอำเภออุบลรัตน์หรือเขื่อนอุบลรัตน์สวยงามแค่ไหน คนต่างใจ อ๋อ วันนี้วันที่ 6 โทษทีพี่น้อง จำผิด
กันยา วันศุกร์ที่ 6
เนาะ วันนี้วันที่ 6 วันที่ 6 กันยาพี่น้องเด้อ ขออภัย ขออภัย จำผิดเนี่ย รูปร่างหน้าตาเขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่ง เห็นบ่ แหล่งท่องเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ครับ ไปเบิ่งนำกัน น้ำน้อยน้ำหลายก็สิฮู้เนาะ ผมว่าก็ดี มันมีสหกรณ์ มีร้านขายเครื่องดื่มมากมายเลย เข้ามาพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าบ่มีของกิน อาหารเครื่องดื่มมากมายอยู่นี่ ไม่ รถเต็มแล้วพี่น้อง แสดงว่าพี่น้องติดตามแล้วว่า น้ำเขื่อนเป็นหยังหลาย น้ำคลองเป็นหยังไปขึ้นสูงแท้ มีพี่น้องประชาชนมาเต็มเบิด เห็นบ่พี่นะ รถจอด โอ้ เอาไปเบิ่งพิสูจน์นำกันพี่น้องว่า เป็นจั่งใดแน่นะครับ มีน้อยมีหลายจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง ปึ๊บ
บังสิลูก
ดอกเข็มสวยๆ งามๆ ตรงสันเขื่อนนะ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์เนาะนะ ไปเบิ่งน้ำนำกันว่าขึ้นน้ำมากส่ำใดน้อยส่ำใดนะครับเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อุบลรัตน์ โอ้ ขึ้นแล้วนะฮะ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วนะครับนะ ก็เห็นเลยว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นมาพอสมควรพี่น้องนะครับ ตอนที่ Winya มาถ่ายคลิปของช่วงที่จับปลาคืนถิ่นนะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์สิลดลงถึงโน่นเลยนะครับ ใกล้จะถึง 178 นะครับ มิลลิเมตรแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ก็บ่งบอกว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์สูงเพิ่มขึ้นนะครับ เอ้า ก็โอเคเลยว่า น้ำเขื่อนนั้นได้สูงขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ไม่มากนะครับพี่น้อง ก็พอถือว่ารับได้แบบสบายๆ เนาะ ไปเบิ่งเพิ่นระบายน้ำอยู่จุดใด เบิ่งครับ นะครับ กะสงสัยนะครับ พี่น้องสงสัยแต่ว่าน้ำพอง ถ้าพี่น้องที่ตามคลิปที่แล้วเนาะ ที่ตามคลิปที่แล้วว่าน้ำพองมันยังขึ้นสูงแท้ น้ำเขื่อนมันคือระบายหลายแท้ หรือว่าน้ำเขื่อนมันหลายเกินไปบ่ มันล้นเกินความจุบ่ คือระบายไปหลายแท้ ทองบางหรือ Winya พาเที่ยวก็เลยข้องใจอยู่ว่า พี่น้องหลายคนก็ว่า เอ้า น้ำเขื่อนหลายบ่ เขาเจ้าคือระบายน้ำหลายแท้ ไทว่าลำน้ำพองนี่ขึ้นท่วมปั๊มน้ำ หรือว่าท่วมเครื่องสูบน้ำที่เขาเจ้าตั้งไว้ริมฝั่งพอง ท่วมหมดเลยนะครับ ล้นทะลัก จั่งห้วยยางแม่นบ่ ล้นขึ้นมาถึงถนน ถนนระหว่างบ้านจระเข้นะ ข้ามไปทางบ้านคำบอนนี่ ถนนมา น้ำขึ้นถึงถนนนั่นเลยครับ แต่บ่ถึงกับท่วมถนนนะครับ แต่ว่าก็ปริ่มนะครับ ปริ่มขึ้นสะพานขาวจากภาคเลย ที่เขาเจ้าดำนาไว้ตรงนั้นเบิดสิทธิ์นะครับ แล้วหนองแคนะครับ ปากหนองแค น้ำก็ขึ้นมาท่วมหนองแคนะครับ น้ำหนองแคก็น้ำป่าก็ไหลทะลักลงมา มันก็เกิดหนุนขึ้นมานะครับนะ มื้อนี้ก็เลยมา พาพี่น้องมาติดตามเบิ่งมวลน้ำ บ่หลายนะครับ น้ำบ่ถึง 178 ซ้ำนะครับนะ นะครับ บ่หลายนะครับ น้ำปีนี้ถือว่าบ่หลาย แต่ว่าผมคิดนะครับ ผมคิดเองนะครับ คาดว่าทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลควบคุมน้ำเนาะ ดูแลน้ำ ก็คงสิระบายน้ำออก เพราะว่าบ่อยากให้น้ำมันมากเกินไป ถ้าเกิดว่าช่วงฝนตกนำๆ ช่วงกันยาตุลานี่ ฝนอาจสิหลาย ต้องระบายสำรอง เตรียมพร้อมนะ เตรียมพร้อมที่สิรับมือนะครับ เพิ่นคงสิเตรียมพร้อมรับมือนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่จุดนี้พี่น้องเห็นบ่นะครับ น้ำขึ้นไปจุดนั้นเห็นบ่ ตอนที่จับปลาคืนถิ่น น้ำอยู่พี้ น้ำแห้งฮอดนี้นะครับ แห้งฮอดนี่ ตรงสะพานลงไปนี่แห้งเลยนะครับ แห้งเลย เรือไปจอดอยู่จุดนั้นนะครับ เรือไปจอดอยู่จุดนั้น แต่ตอนนี้ขึ้นมานี่ประมาณนี้แหละนะ ก็ห้อยน้ำขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แสดงว่าน้ำเหนือมาหลายอยู่เนาะ นะครับ เอาไปติดตามเบิ่ง เพิ่นระบายอยู่จุดใดเนี่ยพี่น้องไปเบิ่ง ว่าน้ำพองคือขึ้นหนุนหลายแท้ เอ๊ะ จับปลาคืนถิ่นเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยแหมพี่น้อง นะครับ ถ้าว่าเพิ่นปล่อยสปิลเวย์ ปลาก็ต้องขึ้นมาอีกที่เหมือนเดิมคือเก่า โอ้ย ชมบรรยากาศ บรรยากาศของเขื่อนอุบลรัตน์ ภูเขาสวยงาม นะครับ ผมบ่แน่ใจว่าก้อนขี้ฟ้าแล้วก็ฝนมืดๆ เห็นบ่พี่น้องทางพุ้น ฝนน่ะคืออยู่ทางอำเภอภูเวียงนะครับ ที่เฮาเห็นตอนนี้ เดี๋ยวซูมมือไกลพี่น้อง สิเห็นความสวยงามนะ เห็นบ่พี่น้อง แนมไปนี่เห็นภูเขา เห็นบ่ ภูเขาทางอำเภอภูเวียงเลยครับ อำเภอภูเวียง ที่แนมเห็นอยู่นะตอนนี้ ภูเวียง เห็นบ่ อำเภอภูเวียง อำเภอหนองเรือ อยู่ด้านนี้นะครับ อำเภอหนองเรือ อำเภอโนนสังนะครับ อยู่จุดนี้ อำเภอโนนสัง เห็นบ่ ภูนี่ อำเภอโนนสัง เขาเอิ้นว่าภูเก่าเนาะ ภูเก่าอำเภอโนนสังเนาะ นะครับ แต่ฝนที่แนมเห็นอยู่นี่ตกนะครับ แสดงว่าน้ำทางเหนือเขื่อนอาจสิลงมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่รองรับน้ำจากอำเภอ จากจังหวัดเมืองเลย จังหวัดเมืองเลย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์สิรองรับน้ำมาจากหลายจุดนะครับ ก็คือจากชัยภูมิมาก็เป็นแม่นลำน้ำเชิญนะครับนะ ลำน้ำพองก็มาจากเมืองเลย ลำพะเนียงมาจากหนองบัวลำภูเมืองเลยได้คือกันนะครับนะ ก็มาจากหลายส่วนหลายสายนะครับนะ ไปติดตามว่าเขาเจ้าปล่อยสปริงเวย์หรือไม่ ระบายสปริงเวย์หรือไม่เนาะนะครับ น้ำพองขึ้นหลายแท้เนาะ เดี๋ยวมาพิสูจน์กัน เห็นๆ เลย ไป ตาม โอ้ย น้ำพองขึ้นแล้ว พุ้นนะ มีน้ำพองพี่น้อง ท่วมพี้เลย บ่ปรากฏว่าบ่ได้ปล่อยสปริงเวย์แท้แน่นอน แต่ว่าน้ำพองหนุนนะครับ โอ้ย พุ้นนะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำพองหนุนขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงที่จับปลานะครับ ตรงที่จับปลา จับปลาคืนถิ่นนะเนาะ โอ้ เพิ่นระบายจุด แสดงว่าระบายอยู่ตรง เขาเอิ้นหยังอะ สปริงเวย์ที่เขาเจ้าปล่อยปีที่ ช่วงปล่อยนะครับเนาะ อยู่จุดนี้นะ สปริงนี่บ่แม่นนะครับ บ่ได้ปล่อยนะ มาปล่อยอยู่จุดนี้นะครับ นี่นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์เด้นี่ นี่เขาเจ้าปล่อยอยู่ช่องนี้นะครับ ช่องที่ 3 นะครับ ก็นับมาจากทางทิศตะวันตกนะครับ คันนับทางทิศตะวันออกก็คือช่องที่ 2 นะครับนะ แต่ว่าชื่อป้ายที่ตรงพิมพ์ระบายนะ ก็คือเป็นช่องสปริงเวย์นะ สปริงเวย์ สปริงเวย์นะ นี่ ช่องนี้ที่เพิ่นระบายเนาะ เอาน้ำยังไหลจอดๆ อยู่ มันก็อาจจะเป็นซึมได้นะครับนะพี่น้อง มันอาจจะซึมได้นะครับ นี่ นะ ตกลงว่าจุดนี้ ตอนนั้น พี่น้องเห็นบ่ ตอนที่เพิ่นมาจับปลา จับปลานะครับ จับปลาคืนถิ่น คือจับตรงเนี้ย ตรงใต้เขื่อนอุบลรัตน์นี่นะครับ จับตรงใต้เขื่อนอุบลรัตน์ ปล่อยสู่ถิ่นเดิมก็คือลำน้ำพองเนาะพี่น้อง จับจากจุดนี้ปล่อยลงไปลำน้ำพอง แต่ลำน้ำพองตัวนี้เป็นสีแดงนะ ได้ซูมเบิ่งนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นลำน้ำพองที่ไหลออกจากช่องแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะ น้ำแฮงเติบ แสดงว่าปล่อยแฮงมากนะจุดนั้นเนาะ เบิ่งน้ำขึ้น ตามพี่น้องได้ติดตามคลิป Winya ตอนจับปลาคืนถิ่น คือจุดนี้สูบแห้งเบิดเลย น้ำพองนี่ ตรงปลายท่อที่ปล่อยน้ำลงไป ปล่อยปลาลงไป นี่โดดตามลงไปเนาะ ตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับ ถึงกันแล้วนะครับนะ สุดยอดนะ บรรยากาศของอำเภออุบลรัตน์ ของเขื่อนอุบลรัตน์มื้อนี้เนาะ ได้มาพิสูจน์กันแล้วว่าสปิลเวย์นะครับ สรุปแล้วว่าช่องสปิลเวย์ไม่มีการระบายน้ำนะครับ บ่มีการระบายน้ำแม้แต่ช่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็บ่ได้ระบายน้ำแม้แต่ช่องเดียวนะครับ นะครับ แต่ละช่องบ่ต่ำกว่า 10 กว่าเมตรเนาะพี่น้อง ได้บ่เนาะ แต่ละช่อง 10 กว่าเมตรสบายสบาย เอฟซีผู้ใดฮู้แน่เนาะ ช่องสปิลเวย์แต่ละช่องนี่จักเมตรนะ ขออธิบายให้ฟังแหน่ หรือคอมเมนต์เข้ามาให้เอฟซีเพิ่นฟังนำแหน่ Winya พาเที่ยวก็สิได้บรรยายให้พี่น้องฟังนะครับ แต่ละช่องนี่นะครับ จักเมตรนะครับ กว้างจักเมตรเนาะ นี่สปิลเวย์แต่ละช่อง บ่แม่น 5 เมตรเด้ครับ บ่ต่ำกว่า 10 เมตรนะ 10 เมตรหรือไม่ 10 กว่าเมตรหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็โดยสรุปแล้วว่าเขื่อนอุบลรัตน์นั้นไม่ได้ระบายน้ำตรงช่องสปิลเวย์นะครับ ไม่ได้ระบายน้ำนะครับ ระบายแต่ช่องผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะนะครับ ส่วนสปิลเวย์นั้นไม่ได้ระบายนะครับ ยังปิดอยู่เหมือนเดิม แต่ลำน้ำพองนั้นสูงขึ้นนะครับพี่น้องนะ นะครับ อ่ะ ไปดูติดตามดูหน้าเขื่อนเนาะนะครับ บรรยากาศเหนือเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะ น้ำก็บ่ถึงกับหลายมากนะครับ ก็ถือว่าน้ำขึ้นเร็วนะ น้ำขึ้นเร็วมากเลยจอดตัวนี้ ตรงที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ พี่น้องที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ ทางนี้ก็งอเห็นปะ นั่นคือสายไฟที่ผลิตกระแสไฟฟ้าโดย แผงโซลาร์เซลล์ อำเภออุบลรัตน์หรือเขื่อนอุบลรัตน์นี้เป็นแห่งแรก ไม่ใช่แห่งแรก เป็นแห่งที่สองเนาะ แต่ว่าที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ใหญ่ที่สุดนะ ผลิตไฟฟ้าโดยการเอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะ ฝนมาแล้วพี่น้อง มืดตึ๊บ เห็นปะ ฝนเหนือเขื่อน ถึงว่าเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่นได้ระบายน้ำ เพราะว่าฝนเหนือเขื่อนน่ะตกนะครับ ตกขนาดหนักเลย แนมไปเห็นปะ พี่น้องเห็นเนาะ มืดตึ๊บเลยนะ เห็นปะ นะครับ ตกตลอดเลย ชัยภูมิ เมืองเลยนะครับ หนองบัวลำภู ตกนะครับนะ เพิ่นถึงได้ระบายน้ำออกนะ เพื่อรองรับน้ำป่าที่ไหลจะลงมาสู่ลำเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ไหลมาสู่เขื่อนอุบลรัตน์เนาะ กะมาเบิ่งตรงจุดนี้นะครับ นี่ เลข 178.00 180.00 182.00 ม เมตรเด้ ผมว่าเมตรนะ รทก MSL MSL บ่ทันกับมิลลิลิตรบ่นะฮะ อาจจะเป็นมิลลิลิตรเนาะ นะครับ เมตรนะครับ รทก บ่ฮู้นะครับ <laughs> ตัวสิแปลเอานะครับ สรุปว่านะครับ ก็ Winya มาพิสูจน์แล้วว่า เขื่อนอุบลรัตน์ไม่ได้ระบายน้ำที่ช่องสปริงเวย์นะครับ แต่ว่าน้ำคือหลายแท้ พี่น้องอาจจะสงสัยนะครับเนาะ กะบ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นระบายจุดใดนะครับ เดี๋ยว Winya สิพาไปเบิ่งนะครับ ไปพิสูจน์ว่าเพิ่นระบายอยู่จุดใดแน่ น้ำคือหลายแท้ น้ำพองคือขึ้นสูงแท้ คือทะลักเข้าไฮ่นา ท่วมเข้าพี่น้องประชาชนเบิดนะ เพิ่นปล่อยจุดใดไปเบิ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้กันพี่น้อง มันสิยาว เอามันพอประมาณ เดี๋ยวคลิปต่อไปไปเบิ่งว่าเพิ่นระบายอยู่ช่องใด จุดใดแน่เนาะนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับเด้อ คิดว่ามันมีประโยชน์ ได้ความรู้ ได้รับทราบความเคลื่อนไหวของน้ำ มวลน้ำจากทางเหนือลงมาสู่เขื่อนอุบลรัตน์หลายน้อยส่ำใด เขาเจ้าก็สิได้ฮู้นำกัน บ่ต้องมาเบิ่งก็ได้ ชมคลิป Winya พาเที่ยวก็เห็นคือกัน แม่นบ่พี่น้อง เอา คลิปหน้าเจอกันใหม่ ว่าน้ำตรงช่องผลิตกระแสไฟฟ้าคือหลายแท้ คือเปิดได้หลายแท้ แม่นบ่ ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งจุดนั้น คันถ่ายยาวๆไปเลย คันตัดต่อขอรอแคแล มันก็สิบ่ได้บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิเอาเป็นตอนๆไปนะ ให้พี่น้องเบิ่งมื้อละตอน มื้อละตอนไป บ่ต้องยาวนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศกันนะครับเนาะ เอาเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย นี่หน้าเขื่อนนะครับ สปิลเวย์ที่เอิ้นช่องที่ 1 เห็นบ่ ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ที่เขาเจ้าระบายคือช่องที่ 3 นะ เห็นบ่ ตัวเหลืองๆ ยืนเทอเลยอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละครับ ช่องนั่นแหละ ที่เขาเจ้าระบาย ชื่อช่องที่ 3 นั่นน่ะ เลขตามเลขเนาะ เลข 1 เลข 2 เลข 3 นั่นน่ะ มีสี่ช่อง หันช่องละ 10 แล้วตรงหัวขโมกขึ้นมาอีก บ่ต่ำกว่า 10 เมตร 10 20 30 40 50 60 70 เมตรเนาะ ระยะความยาวของเขื่อนถ้าเป็นไปได้เนาะ นะครับ ผม Winya พาเที่ยวกะบ่มีวัตถุประสงค์สิมาคิดร้ายหยังกับผู้ใด คิดว่าให้เป็นข้อมูล ให้เป็นความรู้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ใต้เขื่อน ใต้ลำพอง สิได้ทราบว่าความเดือดร้อนของพี่น้องเกิดขึ้นอีหลีนะครับ เพราะว่าพี่น้องก็ฮู้อยู่ว่าเขื่อนมันเพิ่นบ่ได้ระบายน้ำตรงช่องสปิลเวย์นะ เพิ่นระบายอยู่เฉพาะตรงผลิตกระแสไฟฟ้าซื่อๆ เนาะ มื้อนี้ก็เลยมาพิสูจน์กัน ไปเบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศเนาะ ครับ คลิปนี้คันมีประโยชน์ คันชมแล้ว ได้คิดว่าได้ความรู้นะครับ ได้ความรู้แล้วก็ได้สิ่งดีๆ ได้เรียน ได้รู้ว่าน้ำเขื่อนมันขึ้นหนุนสูง เพราะอีหยัง ตัวแม่นบางคนนี่สงสัยว่าช่องสปิลเวย์ บ่แม่นครับ ช่องระบายผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่จุดนั้น เดี๋ยว Winya สิพาไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ คลิปนี้สวัสดีครับ